เปิดตัวพร้อมกับประกาศราคาแข่งเป็นทางการนะครับ Samsung Galaxy Note 20 แล้วก็ Note 20 Ultra รอบนี้มีการซอยรุ่นนะครับ เป็น สี่จี กับ ห้าจี พร้อมกับสเปคหน่วยความจำที่แตกต่างกันด้วย ส่วนโปรโมชั่นการจองครับ ค่ายไหนโปรเด็ด ค่ายไหนลดเยอะ มาลองดูกันครับ เริ่มมาที่ Samsung Galaxy Note 20 ก่อนนะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับ RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ ทั้งรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี เลย โดยราคาของรุ่น สี่จี อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น ห้าจี นั้นก็เติมตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ เป็น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โดยจะมีวางขายทั้งหมด สาม สีนะครับ คือ Mystic Green Mystic Grey แล้วก็ Mystic Bronze ครับ ส่วน Galaxy Note 20 Ultra นะครับ รุ่น สี่จี RAM แปด ROM สองห้าหก ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ส่วนรุ่นที่เป็น RAM แปด ROM ห้าหนึ่งสอง นั้นราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น ห้าจี ของ Galaxy Note 20 Ultra นะครับ รุ่นหน่วยความจำ สองร้อยสิบหก อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นหน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง จะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับ Note 20 Ultra นะครับ ทั้งรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี เนี่ยจะมีขาย สอง สีด้วยกันคือ Mystic Bronze แล้วก็ Mystic Black ครับ ได้รู้ราคาทุกตัวแล้วนะครับ มาดูโปรจองดีกว่าว่าของใครเด็ดกว่ากัน โปรจากเครือข่ายครับ อันนี้ทีมงานก็เริ่มสำรวจที่หน้าช็อปของแต่ละค่ายกันมา ทั้ง AIS Truemove H แล้วก็ dtac เดี๋ยวมาดูกันว่าของใครส่วนลดเยอะสุด โปรโมชั่นจาก Truemove H ครับ ต้องบอกว่าตอนเดินไปที่ร้านก็โอ้โห เห็นป้ายมาเริ่มเทิมส่วนลดหลายต่อมากๆ กดเครื่องคิดเลขคำนวณดูแล้ว ลดไปมากถึง สองหมื่นห้าร้อย บาทเลย โดยมีโปรโมชั่นนะครับ เริ่มต้นถูกสุด ถูกกว่าทุกค่ายที่ไปเจอมาคือ เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น โปรที่ดึงดูดแล้วก็เตะตามากสุดของ Truemove H ก็คือโปรของแถม สิบ ต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Galaxy Note 20 หรือ Note 20 Ultra นะครับ ก็สามารถจะได้ทั้ง True Black Card ดู True ไอ ดี นะครับ Premier League ฟรี สิบ เดือน ได้ Google Nest Mini แถมเคสไปด้วยนะครับ กับ Samsung Clearview Cover นี่ สี่ อย่างเลยนะ อย่างที่ ห้า คือได้เน็ตไม่อั้นสำหรับการดู Netflix สิบสอง เดือนครับ พูดง่ายๆว่าดู Netflix ไม่เสีย Data นั่นเอง หก คือได้บริการ True Protect หก เดือนนะครับ ช่วยดูแลมือถือของคุณ สามารถซื้ออุปกรณ์เสริมของ Samsung ที่เปิดตัวมาใหม่ได้ อย่าง Galaxy Buds Live นะครับ หรือว่าตัวของ Galaxy Watch สาม ได้ ส่วนลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เสริมค่ายอื่นๆนะครับ Third Party ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งเคส ยู เอ จี นะครับ หรือว่าฟิล์มโฟกัส ต่อที่ สิบ อันนี้โดนใจหลายคนแน่นอน เพราะสามารถจะเลือกผ่อนได้ยาวนานสุดๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ผ่อนกันไปสบายๆ สี่ ปี แต่นี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะเอาครบ สิบ ต่อเลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ True Black Card นะครับ อันนี้ก็ต้องมีค่าบริการรายเดือน เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งกับการเลือกซื้อมือถือเรือธง flagship ห้าจี ไปใช้งาน ก็ราคานี้แหละกับเน็ตไม่อั้นหรือว่าเน็ตความเร็วสูงสบายๆ ก็จะได้เน็ตแบบ Unlimited นะครับผม เพื่อเอาไปใช้งานทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี นั่นเอง โดยราคาของ Galaxy Note 20 นะครับสำหรับลูกค้า True Black Card อันเนี้ยจะเริ่มต้นถูกสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท หลายคนงง เอ้าทำไมตอนแรกบอก เก้าพันสี่ร้อย ล่ะ ใช่ครับ อันนี้ยังมีลดเพิ่มได้อีก เพราะคุณสามารถใช้แต้ม True Point นะครับ มาลดเพิ่มอีก สองพัน บาท หรือเกิดว่าคุณไม่อยากใช้ True Point นะครับ ก็สามารถเอาเบอร์จากค่ายอื่นเนี่ยย้ายค่ายเข้ามาได้ ลด สองพัน บาทเช่นกัน ทำให้ราคาเริ่มต้นจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ลดไป สองพัน เหลือ เก้าพันสี่ร้อย บาทครับ ถ้าเป็น Galaxy Note 20 รุ่น ห้าจี ครับ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ลบ สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ส่วน Galaxy Note 20 Ultra สี่จี นะครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาท ถ้าลบ สองพัน ก็เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย และตัวของ Note 20 Ultra ห้าจี นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ลบส่วนลดออกไปก็เหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับ ส่วนลูกค้า Truemove H เดิมนะครับ แล้วก็ลูกค้าใหม่เนี่ยก็จะมีส่วนลดกับโปรโมชั่นของตัว Super Save แล้วก็ตัว Best Deal Best Choice นะครับ ให้เลือกใช้งาน โดยราคาตรงนี้นะครับ สามารถใช้ส่วนลดเพิ่มเติมจากการย้ายค่ายเบอร์เดิมได้อีก สองพัน บาท หรือจะเลือกใช้ True Point นะครับ ลดเพิ่มอีก สองพัน บาทก็ได้ โดยราคาเริ่มต้นของ Galaxy Note 20 นะครับ รุ่น สี่จี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน Note 20 ห้าจี นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าขยับไปเล่นรุ่น Note 20 Ultra รุ่น สี่จี เริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัว ห้าจี จะเป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับใครที่เลือกซื้อเครื่องนะครับ Galaxy Note 20 หรือ Note 20 Ultra ที่ราคาส่วนลดมากสุดๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าค่าแพ็กเกจรายเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โดยทาง True H ก็จะมอบ Black Card นะครับ ให้ไปใช้ฟรีเลย โดยสามารถนำไปใช้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษต่างๆได้มากมายครับ สำหรับใครที่เป็นลูกค้า เอ ไอ เอส อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยเป็นเวลา หนึ่ง ปี ก็สามารถจะเข้าโปรโมชั่นของ เอ ไอ เอส Best Buy ได้ โดยจะมีราคาของ Galaxy Note 20 นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทในรุ่น สี่จี ส่วนรุ่น ห้าจี นั้นจะเริ่มที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน Note 20 Ultra นะครับ รุ่น สี่จี สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และก็รุ่น ห้าจี สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้คือสำหรับผู้ใช้งานที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป <laughs> สำหรับใครที่ใช้โปรรายเดือนถูกกว่านี้ก็ต้องบอกว่าส่วนลดค่าเครื่องเนี่ยก็จับขึ้นมาตามลำดับนะ จาก หมื่นห้าพัน จะเป็น หมื่นแปดพัน เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับ อีกโปรโมชั่นหนึ่ง เอ ไอ เอส Hot Deal อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้า เอ ไอ เอส มาก่อนนะครับ หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนรายเดือนเป็นเติมเงิน ย้ายค่ายมาอยากได้แพ็กเกจใหม่ รวมถึงเปิดซิมใหม่สมัครแพ็กเกจใหม่ด้วย อันนี้ก็มีส่วนลดเยอะไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งราคาของโปร Hot Deal นะครับ เท่ากับตัวของ เอ ไอ เอส Best Buy เลยก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย สำหรับตัว Note 20 สี่จี นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับตัว ห้าจี ใช่ไหม Note 20 Ultra ก็จะเป็น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย กับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผม แต่สำหรับใครที่เลือกแพ็กเกจของ เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าจะมีค่าบริการล่วงหน้าที่ต้องจ่ายเพิ่มด้วย ถ้าเกิดเลือกแพ็กเกจราคาสูงหน่อย ส่วนลดมากหน่อย ก็ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า ตั้งแต่ ห้าพัน บาท สี่พัน บาท สามพัน บาท ไปถึง สองพัน บาทครับ และโปรสุดท้ายคือลูกค้า Serenade นะครับที่อยู่กันกับ เอ ไอ เอส มายาวนานเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นแพลตินัมก็จะได้ส่วนลดค่าเครื่องที่โอ้พิเศษสุดๆ ก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ส่วน Note ยี่สิบ Ultra นะครับ สองหมื่นสี่ร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นรุ่น ห้าจี ก็ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าราคาสุดท้ายเนี่ยเป็นโปรของ Serenade Platinum ที่มีค่าบริการรายเดือนระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปเท่านั้น อ๋อ ก็มีโปรพิเศษครับสำหรับคนที่ซื้อ Galaxy Note ยี่สิบ Series กับ เอ ไอ เอส นะครับ จะได้บริการ YouTube Premium ไปใช้ฟรีๆ หก เดือน สำหรับโปรโมชั่นของ dtac ครับ จากที่สำรวจมาแล้วเนี่ยลูกค้าใหม่ที่ย้ายค่ายมานะครับ หรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงิน หรือซื้อซิมใหม่เลยกับลูกค้ารายเดือนที่มีอายุไม่ครบ หนึ่ง ปีเนี่ยจะได้โปรโมชั่นเท่ากันนะครับ ก็คือจะได้เป็นส่วนลดนะครับสำหรับตัว Note ยี่สิบ นะครับ รุ่น สี่จี จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นรุ่น ห้าจี ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ ส่วนใครอยากขยับเป็น Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยรุ่น สี่จี จะเริ่มที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น ห้าจี จะเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่อันนี้จากที่สังเกตดูก็คือฝั่ง dtac เนี่ยจะเรียกเก็บค่าบริการล่วงหน้าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เลือกโปรนะครับ มีส่วนลดค่าเครื่องเยอะสุด อาจต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้ามากถึง แปดพัน บาทเลยทีเดียว ส่วนลูกค้า dtac ที่เป็น Platinum Blue Member นะครับ อันนี้อยากซื้อเครื่องเปล่าก็ได้ มีส่วนลดค่าเครื่องให้เลย สองพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เครื่องราคาพิเศษนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อได้ครับ โดยมีราคาเริ่มต้นถูกกว่าครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ Note ยี่สิบ รุ่น สี่จี แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสำหรับ Note ยี่สิบ รุ่น ห้าจี ส่วน Note ยี่สิบ Ultra นะครับ จะเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทในรุ่น สี่จี รุ่น ห้าจี อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วนของ Samsung อันเนี้ย Samsung จะมีโปรโมชั่นนะครับ สอง แบบด้วยกันสำหรับคนที่ Pre-order ก็คือเลือกอัปเกรดสเปคหรือเลือกเป็นชุดของแถม ถ้าเกิดเลือกอัปเกรดสเปคนะครับ เราจ่าย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็จะได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน ห้าจี ของ Note ยี่สิบ หรือถ้าเกิดเป็นตัวของ Note ยี่สิบ Ultra นะครับในรุ่น สี่จี จ่ายแค่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย จะได้อัปเกรดสเปคเป็น ROM ห้าหนึ่งสอง และรุ่น ห้าจี ก็จ่ายแค่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ได้อัพสเปคเป็น ROM ห้าหนึ่งสอง เช่นกันครับ แต่ถ้าไม่อยากอัปเกรดสเปคนะครับ ก็สามารถจะเลือกของแถมแทนได้ มี Galaxy Buds Live Galaxy Buds แล้วก็พวกเคสอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ แต่นี่ก็จะจำกัดนะครับว่าจองรุ่นไหนจะเลือกของแถมเป็นอะไรได้ โดยสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ของ Samsung ครับ ก็ต้องลองมาพิจารณากันดูนะครับว่าโปรโมชั่นจากค่ายไหนที่ถูกและคุ้มค่ากับเรามากที่สุด ใครให้ของแถมเยอะ ใครส่วนลดเพียบ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีสิทธิพิเศษของค่ายไหนอยู่เนี่ย ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมตามที่แต่ละค่ายนั้นเนี่ยมอบให้ด้วยนะครับผม ใครเลือกซื้อค่ายไหนสีอะไร ก็ฝากมาคอมเมนต์บอกเล่ากันนิดนึงแล้วกันเนาะอ๋อแล้วก็อย่าลืม คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องลองไปสอบถามเพิ่มเติมกับพนักงานหน้าร้านด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีโปรลับโปรพิเศษ ลดเพิ่มเติมให้เราอีกหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและช่อง droidsans ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่รอรับชมรีวิวเต็มของ Note ยี่สิบ นะครับ เร็วนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ